สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาชมการปลูกพริกง่ายๆในขวดน้ำกันครับ ปลูกให้มันดกๆแบบนี้เลยครับ มีพื้นที่หลังบ้านนิดหน่อยก็สามารถปลูกได้ครับ ใครชอบทานพริกนะครับแล้วอยากจะปลูกไว้ทานเองชมคลิปนี้ให้จบรับรองปลูกเป็นแน่นอนครับ ไปดูวิธีการปลูกกันเลยครับ ขวดน้ำนะครับแนะนำเป็น3ลิตรขึ้นไปนะครับ เอาใหญ่ๆหน่อยครับ ตัดครึ่งนะครับ ตัดตามวิดีโอนี้เลยครับ เจาะรูตรงฝาด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะใช้ผ้ายัดลงไปครับทำเป็นการลักน้ำขึ้นไปครับ อุปกรณ์การปลูกของเรารูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ ดินที่ใช้นะครับเป็นดินถุงปลูกต้นไม้ทั่วไปครับ ผสมกับเปลือกไข่ตากแห้งครับ เปลือกไข่ตากแห้งเนี่ยนะครับมันมีแคลเซียมคาร์บอเนตเกือบ 100% เลยครับ เหมาะกับการเป็นปุ๋ยของพืชมากๆครับ นำต้นกล้าพริกที่เราเพาะไว้มาลงปลูกได้เลยครับ เติมน้ำลงไปในขวดด้านล่างนะครับ เติมสักครึ่งหนึ่งครับ ขั้นตอนการปลูกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมง่ายใช่ไหมครับ ถ้าง่ายผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ประมาณ 40 วันนะครับคุณผู้ชมเราก็จะได้ต้นพริกไซส์ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเติมปุ๋ยผงกาแฟกันหน่อยนะครับ เอาผงกาแฟสดมาใส่น้ำครับคุณผู้ชม จากนั้นนะครับก็เอาน้ำไปใส่ในภาชนะขวดด้านล่างเหมือนเดิมครับ ประมาณ 2 เดือนนะครับคุณผู้ชมเราก็จะได้ต้นพริกไซส์ประมาณนี้ครับ ต้นเนี่ยเริ่มติดดอกติดเม็ดพริกให้เราได้เห็นแล้วครับ มาแอบดูเม็ดพริกกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมดูสิครับ ดกมากๆเลยครับ เม็ดสมบูรณ์เขียวสวยมากๆครับ คุณผู้ชมชอบเอาพริกไปทำเมนูอะไรกันครับ ยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับเรามาไล่แมลงแบบบ้านๆกันครับ เราใช้เปลือกหัวหอมนะครับ มาโปะไว้ตรงโคนครับ พริกนะครับโรคหลักๆเลยก็จะเป็นตระกูลเพลี้ยครับคุณผู้ชม หัวหอมเนี่ยช่วยได้ครับ เพลี้ยไฟลายแดงเพลี้ยแป้งนะครับ ก็หัวหอมเปลือกหัวหอมก็ยังพอช่วยได้ครับ ประมาณ 90 วันครับพริกของเราเนี่ยก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับคุณผู้ชมดูสิครับ แดงสวยดกมากๆเลยครับ อย่าลืมแช่เก็บไว้นะครับคุณผู้ชม เก็บเอาไว้เป็นตัวอย่างการปลูกทีหลังได้ครับ ปลูกวิธีนี้นะครับคุณผู้ชมข้อดีเลยนะครับ ต้นเนี่ยจะไม่ใหญ่ครับ ต้นจะไม่สูงมากครับ แถมยังใช้พื้นที่ไม่เยอะอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม อยู่คอนโดอยู่บ้านจัดสรรเนี่ยมีพื้นที่น้อยนะครับ ก็สามารถปลูกได้สบายเลยครับ และที่สำคัญมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเราไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะครับ เพราะเรามีระบบน้ำแบบลักน้ำขึ้นมาครับ เหมาะกับคนขี้เกียจแบบผมมากๆเลยครับ ลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับ ปลูกในที่กลางแจ้งแดดจัดๆได้เลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมชอบเอาพริกไปทำเมนูอะไรกันครับ เรื่องโรคแมลงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็จะมีพวกตระกูลเพลี้ยไฟลายแดงเพลี้ยแป้งแบบที่ผมบอกไปแล้วนะครับ แต่เราปลูกใส่ขวด 4-5 ต้นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมันดูแลง่ายมากๆครับหมั่นเดินมาดูแลทุกวันนะครับ ถ้ามีพวกเพลี้ยนะครับ ก็ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ และจะไม่พลาดคลิปวิดีโอในด้านเกษตรใหม่ๆครับ